สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ น้องแจ็คเชียงดาวหรือว่าแจ็คเชียงดาวนะครับ วันนี้น้องมีโอกาสได้เหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงปู่สิมพุทธจาโรนะครับ วัดถ้ำผาป่องนะครับ ผมเป็นเหรียญหน้าวัวนะครับ ออกปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะ รุ่นนี้มีอยู่สองอ่ารมนะพี่นะมีลมลมลมดำกับผิวไฟนะครับอ่าสร้างอยู่สองเนื้อนะครับ มีเนื้อทองแดงนะพี่นะกับเนื้ออาปาก้านะครับ เนื้ออาปาก้าหายากนะพี่นะหายากนิยมนะครับ องค์นี้นะครับเป็นเหรียญหน้าวัวครับผมปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำทั้งคู่นะพี่นะด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นรูปนะครับ ผมรูปหลวงปู่สิมนะครับครึ่งองค์นะพี่นะเขียนด้านหน้าว่าอาจารย์ฉิมพุทธจาโรนะครับ เมื่อก่อนนะครับผม อ่าเขียนผิดนะพี่นะชื่อของท่านต้องเป็น อ่าหลวงปู่สิมนะครับสอเสือไม่ใช่ฉอชิงนะพี่นะรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ออกที่วัดสันติธรรมเชียงใหม่ครับเป็นเหรียญหน้าวัวนะครับ ผมมีเหรียญหลวงปู่แหวนหน้าวัว หลวงปู่สิมหน้าวัว หลวงปู่ตื้อหน้าวัวนะครับ ผมที่ว่าสายพระป่าลูกศิษย์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นเนี่ยนิยมเก็บให้ครบสามอ่าสามองค์สามเหรียญนะพี่นะมีปู่แหวนปู่ตื้อปู่สิมนะครับมา วันนี้ก็มีโอกาสนะพี่นะได้เหรียญนะครับแท้มาสองเหรียญนะครับก็จะมาชี้ตำหนิบอกเคล็ดลับนะครับผมให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับในเวลาอันจำกัดนะพี่นะแบบ พิจารณาง่ายนะครับเอาแบบที่ว่าเซียนใช้เวลาดูนะครับในการพิจารณาในการจ่ายเงินนะครับจุดจ่ายเงินจุดจ่ายตังค์นะครับผมว่าเขาใช้ หลักการพิจารณาแบบไหนนะครับถึงกล้าจ่ายเงินนะครับเช่าหาเหรียญ ได้นะครับผมวันนี้น้องก็ยินดีมาแบ่งปันความรู้อันน้อยนิดของผมนะครับอาจจะแบบไม่เก่งมากนะพี่นะแต่ก็ยินดีนะครับผมใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหรือว่าใครมีนะครับเหรียญหลวงปู่สิมอ่าหน้าวัวนะครับผมอยากจะแบ่งปันนะครับก็ส่งรูปพร้อมราคาเข้ามาใน ไลน์แอดผมนะผมลงไว้ใต้คลิปนะครับผม ด้านหน้าครับผมเราหยิบเหรียญขึ้นมานะครับต้องเข้าใจว่าเหรียญเป็นเหรียญปั๊มนะพี่นะเหรียญปั๊มเนี่ยพื้นเหรียญนะครับผมพื้นเหรียญจะเรียบตึงนะพี่นะพื้นเหรียญเนี่ยจะเรียบตึงครับผมขอบสันจะต้องยกนะพี่นะตัวหนังสือเนี่ยคมเป็นแท่งคล้ายกับเส้นขนมจีนนะพี่นะมีเส้นขนแมววิ่งวิ่งวิ่งตามพื้นเหรียญนะครับใบหน้าหลวงปู่นะครับหน้านี้ใบหน้านี้เท่านั้นนะครับผมเปลือกตาคมชัดเจนนะพี่นะเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับเราต้องตะแคงส่องนะพี่นะพื้นเหรียญเนี่ยจะปรากฏเส้นขนแมวนะพี่นะ พื้นเหรียญเนี่ยจะปรากฏเส้นขนแมวนะครับทั่วเหรียญผิวเหรียญตึงๆนะครับพี่นะผิวไม่มีผดไม่มีกากนะครับผมผิวเหรียญแท้จะต้องไม่มีผดไม่มีกากเวลาตีกล้องลงไปเนี่ยจะเห็นพื้นเหรียญคล้ายๆกับเส้นขนแมวอ่าเส้นสายฝนนะพี่นะเส้นขนแมววิ่งทั่วเหรียญเลยนะครับผมนี่ขอบเหรียญคมชัดเป็นแท่งนะพี่นะ เหมือนอ่าคล้ายๆกับกำแพงอะพี่ อ่าตัวหนังสือคมเป็นแท่งนะพี่นะอาจารย์นะครับผมฉิมนะครับอาจารย์ฉิมนะครับจะมีเส้นแตกตรงอ่า อ่าฉอชิงนะพี่นะฉอชิงนะครับและมีเส้นแตกตรงไม้กรันนะพี่นะตรงยอยักษ์นะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูชัดๆนะครับผม ผมตีกล้องให้ดูชัดๆจะมีปรากฏทุกเหรียญนะพี่นะตำหนิตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าตำหนิในพิมพ์นะพี่นะนี่ตัวฉอชิงจะมีเส้นแตกตรงนี้คมๆนะพี่ตรงนี้คมๆนะครับผมแล้วก็จะมีเส้นแตกตรงนี้นะครับถ้าใครแบบตีกล้องลงไปเห็นนะพี่นะ นี่ผมจะพยายามส่องให้ชัดเจนที่สุดนะครับ เล่นง่ายนะพี่นะพิจารณาง่ายครับเพราะว่าเหรียญแท้เนี่ยจะคมมากนะพี่นะจะคมจะตึงนะพี่นะ นี่เส้นริ้วจีวรนะครับผมก็จะคมจะตึงนะครับผมนี่เม็ดเปลือกตานะครับคม ลงกล้องลงไปเนี่ยผิวแบบ ตึงเปี้ยนะครับผมตัวหนังสือคมเป็นแท่งเลยลูกพี่ตัวหนังสือคมเป็นแท่ง มีเหมือนกันทั้งคู่นะครับผมจุดตำหนินะพี่นะนี่ตรงตรงฉอชิงก็จะมีเส้นแตกนะพี่นะตรงกลางก็จะมีเส้นแตกใบหน้าหลวงปู่นะครับใบหน้าเดียวกันนะพี่นะใบหน้าเดียวกันนะครับผม ขอบยกนะพี่นะขอบยก คมเป็นแท่งนะพี่นะขอบนะพี่นะไม่ตื้นเบอร์นะครับตัวหนังสือคมเป็นแท่งนะด้านหลังนะครับพลิกมาด้านหลังจะเป็นหลังยันสามหรือว่ายันใบพัดนะพี่นะเวลาเราตีกล้องลงไปนะ ตัวหนังสือเนี่ยอย่างที่ผมบอกต้องคมๆนะพี่ต้องคมๆเลยนะ นี่พื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญนะครับจะมีเสี้ยนลูกพี่จะมีเสี้ยนวิ่งตรงๆคมๆนะครับผมตรงขอบนะจะมีเส้นปิ้นนะพี่ ตรงขอบเหรียญจะมีปิ้นนะครับผมนี่ปิ้นแบบปิ้นแบบเกิดจากการตัดนะพี่นะปิ้นพวกนี้นะครับปิ้นธรรมชาตินะพี่นะอย่างเส้นนี้นะอย่างติ่งตรงนี้นะครับจะมีเหมือนกันทั้งคู่นะพี่นะนี่ติ่งตรงนี้นะครับผมนี่ติ่งจะมีมากมีน้อยยังไงก็ต้องมีนะพี่นะจะมีมากมีน้อยยังไงก็มีนะครับผมนี่ถ้าเราแบบอันนี้ขนาดไม่ได้แบบลงกล้องนะพี่นะพี่จะเห็นเส้นสายฝนนะพี่วิ่งเต็มพื้นเหรียญด้านหลังนะครับ ทรงหูเหรียญนะพี่ทรงหูเหรียญจะเป็นทรงนี้เท่านั้นนะครับผมมีปิ้นตามขอบนะครับรูเจาะแบบนี้เท่านั้นนะครับรูเจาะแบบนี้เท่านั้นนะครับผมตัวหนังสือการวางยันนะพี่นะ นี่ ดูนะครับ สวยจริงๆนะครับเหรียญนี้นะครับคมชัดชัดเจนจุดจ่ายตังจุดจบชัดเจนนะครับผม ต่อไปนะครับเรามาดูขอบตัดกันดีกว่าลูกพี่ขอบตัดเนี่ยเขาจะเป็นตัวตัดยุคเก่านะพี่นะจะตัดฉีกนะครับตัดสองขยักนะพี่นะเราได้เหรียญมานะพี่นะเราดูตามตามที่วิดีโอที่ผมบอกนะครับผม ได้เหรียญมานะครับตรงนี้จะมีการกินมาแค่ครึ่งใบนะพี่นะกินมาแค่ครึ่งใบแล้วอีกครึ่งใบจะฉีกขาดลูกพี่ตรงนี้เราก็เอามาพิจารณาได้ครับผมจุดจ่ายเงินจุดจ่ายตังอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นเป็นอ่าตัวตัดนะพี่ตรงตัวตัดตรงนี้นะครับจะกินมาครึ่งใบและอีกครึ่งใบจะฉีกขาดนะพี่นะ นี่ตรงนี้นะครับแล้วจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับผม จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ อ่าพี่พี่ดูนะครับผม พี่ดูนะครับ ตรงร่องครับพี่ มันจะเป็นรอยบาก มันจะเป็นรอยบาก บากอย่างนี้ บากอย่างนี้ แล้วกิน อ่า แล้วก็ตัดลงไปลูกพี่ จะตัดลงไปนะครับ จะมีแบบเส้นสอง ฟันหนู จะมีฟันหนู เหมือนกันทั้งคู่นะครับ เหมือนกันทั้งคู่นะครับ เป๊ะๆนะพี่นะรอยตัดนี่สำคัญนะครับ สำหรับใครที่แบบพิจารณาไม่เก่งนะพี่หน้าหน้าหลังไม่อ่าไม่เก่งนะพี่นะพี่ดูตัวตัดจบเลยนะครับ จะมีสองฟันหนูสองซี่นะพี่นะ จะมีฟันหนูสองซี่นะครับ และตรงนี้นะครับก็จะจะลึกลงไปนะพี่นะ จะลึกลงไปเนื่องจากตรงนี้จะเป็นขอบเหรียญนะครับผม จะลึกลงไปนะครับ นี่ตรงนี้นะครับจะลึกลงไปแล้วก็ตรงนี้ที่ผมบอกนะครับ ตัวฉีกตัวนี้นะครับ เป็นจุดจ่ายเงินจุดจ่ายตังค์นะครับ ผมสำหรับเหรียญหน้าวัวหลวงปู่สิมนะพี่นะ วันนี้นะครับผมเป็นความรู้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมนำมามอบให้นะครับ ที่ผมนำมามอบให้ใครมีเหรียญแบบนี้อยากจะปล่อยให้ผมเช่าบูชา ก็ยินดีรับเช่านะพี่นะ หรือว่าใคร อ่ามีในมืออยากจะรู้ว่าแท้เก๊นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้น้องก็กราบขอบพระคุณนะครับ ผมขออนุญาตขอตัวก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ